สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านๆคลิปนี้ เราจะพามาทำ ทอดมัน เห็ดเข็มทองกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีแครอทมีไข่ มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีหมูสับนะคะ กระเทียม อันดับแรกเราก็ใส่ เห็ดเข็มทองที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็น ละเอียดเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูบด นะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แครอทสับละเอียดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ สับละเอียดเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมสับละเอียดเหมือนกัน กระเทียม ตามด้วย ต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีซอย ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ไข่ค่ะ ไข่ของเราใช้ประมาณ3ฟองนะคะ แล้วแต่ปริมาณ ของเห็ดเลยนะคะ เราจะ ปรุงรสแล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยแค่ผงปรุงรสอย่างเดียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ2ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะ คนส่วนผสม ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ประมาณ3ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ปริมาณของส่วนผสมของเรา เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูไข่ แล้วก็เห็ด ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะ เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะมา บรรจุใส่ถุงนะคะ บรรจุใส่ถุง เป็นถุงกันร้อนของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะ เราจะนำไปตัดปลายแล้วก็บีบลงทอดนะคะ ง่ายๆค่ะ หรือใครถนัดจะทำเป็นก้อนกลมๆทอดก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอากรรไกรตัดตรงปลายถุงตรงนี้ออก แล้วก็จะเป็นรูให้เราบีบลง เนี่ยค่ะ แล้วเอาไปทอดเลยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้อง เปื้อนเวลาปั้นมือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อาจจะไม่สวยไม่เน้นสวยค่ะ ทำกินเอง หรือใครจะทำเป็นรูปสวยๆก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ทอดมันเห็ด อาหารสุขภาพของเรา เด็กๆก็กินได้นะคะ มีประโยชน์ค่ะ มีแครอท มีผัก มีไข่ มีประโยชน์เยอะเลยค่ะ ก็ทอดไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลาง เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ง่ายๆค่ะ ทอด พอเหลืองๆสุกแล้ว เราก็ นำไปพักไว้ที่จาน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ พอเหลืองๆประมาณนี้ก็พอค่ะ อร่อยมากเลยจ้า กับข้าวบ้านๆคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปจ้า ไปกินข้าวกันจ้า กินกับส้มตำก็อร่อยจ้า ไปเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ